สวัสดีครับทุกคนครับช่องกรูรู้ปลาคาร์ป by ลุงนินูนะครับวันนี้ลุงนินูมีคอนเทนต์ในฟาร์มของลุงนั่นแหละตอนนี้ไม่ค่อยได้ออกนอกพื้นที่เพราะว่าช่วงหน้าฝนนะครับก็การเดินทางก็อาจจะขลุกขลักเล็กน้อยนะครับก็เดี๋ยวหลังจากงานประกวด ที เอ็น พี เอ All Thailand Koi Show นะครับหรือว่างานประมงเนี่ยลุงก็จะไปทำคอนเทนต์ตามฟาร์มตามบ้านลูกค้าของลุงนะครับอันไหนที่มันมีประโยชน์มีความรู้ก็จะนำมาสู่ทุกคนนะครับวันนี้ลุงนินูก็ทำคอนเทนต์ที่จัดขึ้นมาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆหรือว่าผู้ที่สนใจการเลี้ยงปลาคาร์ฟชื่นชอบปลาคาร์ฟนะครับมาร่วมกิจกรรมแข่งเลี้ยงนะครับครั้งที่หนึ่งกับลุงนินูนะครับปลาที่ลุงนินูเอามาทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็เป็นปลาสายวาไรตี้แปลกหายากสุดๆนะครับเป็นปลาที่มีในเมืองไทยค่อนข้างน้อยนะครับเพิ่งจะเข้ามาล็อตแรกสายพันธุ์ที่ว่านี้เป็นปลาสายพันธุ์อะไรก่อนที่จะไปดูปลานะครับก็ฝากกด subscribe นะครับช่องกรูรู้ปลาคาร์ปนะครับกดแชร์ให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะครับแล้วก็ปลาในวันนี้ที่ลุงนินูเอามาให้ทุกคนรับชมแล้วก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรเฝ้าหรือว่าจองไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะทำกิจกรรมประมาณ ยี่สิบห้า ตัวเท่านั้นนะครับกับปลาของมารูเซนโคบายาชินะครับกับสายพันธุ์ดราก้อนไดมอนด์นะครับอยู่ตรงนี้นี่ครับ อันนี้ก็ตักขึ้นมานะครับหลังจากที่ลุงนินูเลี้ยงมาได้ประมาณสักหนึ่งเดือนครึ่งนะครับก็ประมาณหก week นะครับหก week ก็ตักขึ้นมาก็โตขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวลุงนินูจะเอาคลิป before นะครับแล้วก็คลิปปัจจุบันนะครับเพื่อให้เห็นพัฒนาการต่างๆของปลาสายพันธุ์ดราก้อนไดมอนด์นะครับดราก้อนไดมอนด์ในชุดนี้ก็จะเป็นทั้งปลาดอยเกล็ดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นปลาเกล็ดที่มีสีสันแปลกตามากๆนะครับเดี๋ยวลุงนินูจะเอาไปเช็คไซส์แล้วก็ให้เพื่อนๆได้รับชมแบบชัดๆนะครับในอ่างนี้ร้อนมากๆเลยครับเหงื่อตกเลยนะครับเดี๋ยวลุงนินูแยกปลาที่เรียกว่าดราก้อนไดมอนด์ลงไปดูก่อนนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นพวกปลาเกล็ดสายแปลกนะครับเดี๋ยวมาชมครับว่าหน้าตาเป็นยังไงครับก็ขอเท้าความกับปลาสายพันธุ์ดราก้อนไดมอนด์ก่อนนะครับดราก้อนไดมอนด์เนี่ยเป็นของฟาร์มมารูเซนโคบายาชินะครับก็เป็นปลาด้อยเกล็ดใหญ่นะครับเป็นปลาด้อยเกล็ดใหญ่คำว่าปลาด้อยเนี่ยก็คือปลาหนังซึ่งปกติจะไม่มีเกล็ดนะครับแต่เนี้ยเขาข้ามสายพันธุ์กันไปสักข้ามสายพันธุ์กันมาแล้วก็เกล็ดที่เป็นด้อยเกล็ดใหญ่เนี่ยมีความเป็นกินลินคำว่ากินลินก็มีความเป็นประกายเงางามหรือว่าปลาเกล็ดเพชรนั่นเองนะครับก็คือเป็นด้อยเกล็ดเพชรแบบชนิดใหญ่นะครับอันนี้ก็มีจำนวนประมาณ ยี่สิบห้า ตัวนะครับลุงนินูก็จะเปิดให้เพื่อนๆหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับร่วมเล่นกิจกรรมแข่งเลี้ยงครั้งที่หนึ่งนะครับกับปลาดราก้อนไดมอนด์จากมารูเซนโคบายาชิอ่าบางคนนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะเรียกว่าคาราโกเกะนะครับก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ที่สากลก็จะเป็นดราก้อนไดมอนด์นะครับเดี๋ยวมาดูปลาครับว่าปลามีความ special ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คไซส์คร่าวๆนะครับบางตัวให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้สวยมากนะครับ เป็นกินลินนะครับกินลินด้อยเกล็ดใหญ่ ขนาดน่าจะประมาณสักยี่สิบห้าเซนนะครับลุงว่านะครับอ๋อประมาณ ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับ ยี่สิบสี่จุดห้า แต่ก็ถือว่าอ้วนนะครับอ้วนอยู่นะ นี่เกล็ดเพชรมากนะครับเกล็ดเพชรในเมืองไทยยังมีน้อยนะครับเราก็เป็นเจ้าแรกๆนะครับที่นำเข้ามาสำหรับปลาดราก้อนไดมอนด์ส่วนตัวนี้นะครับเดี๋ยวลุงก็จะตักให้ดูตัวนี้ก็ตัวนี้อ่าเป็นด้อยเกล็ดใหญ่เหมือนกันแต่ตัวนี้ไม่ได้มีความเป็นกินลินแต่สีเป็น special นะครับเป็น orange นะครับเป็น orange เป็นสีส้มนะครับสีส้มแล้วก็ขนาดน่าจะประมาณ ยี่สิบห้า เซนนะครับเดี๋ยวลุงเช็คเลยประมาณพอๆกันครับ ยี่สิบสี่จุดห้า ก็สวยนะครับสีส้มนะครับหายากครับสีส้ม special มากๆส่วนตัว ที่มีความ special อีกตัวนึงก็คือตัวนี้นะครับเห็นไหมครับว่าอ่าเป็นดอยเกล็ดใหญ่ที่มีเกล็ดหลังเรียงอยู่ด้านบนนะครับสวยงามมากครับเกล็ดเรียงอยู่ด้านบนนะครับเป็นฮะคล้ายๆซูซุยเลยข้างลำตัวก็เป็นดอยตัวนี้ก็เป็นปลาสีออกเขียวอมเหลืองนะครับจะออกมิโดริหน่อยนะครับตัวนี้สวยนะครับก็ใหญ่อยู่นะครับตัวนี้ทุกตัวมีความ special หมดครับทุกตัวไม่มีความซ้ำกันเลยนะครับสำหรับวาไรตี้นี้อ่าปลาคาร์ฟของมารูเซนโคบายาชิดราก้อนไดมอนด์เนี่ยไม่มีลวดลายหรือว่าสีที่ซ้ำกันเลยนะครับจะมีความแตกต่างกันไปเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้นะสำหรับคนที่ชอบสีพาสเทลนะครับตัวนี้ออกเป็นสีเทานะครับสีเทาแล้วก็มีความเป็นกินลินนะครับแล้วก็ข้างท้องข้างลำตัวนะครับเห็นไหม อ่ามีสีแดงวิ่งข้างลำตัวด้วยก็ขนาดประมาณสักยี่สิบสี่เซนนะครับตัวนี้ก็โตขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับวันที่ลุงรับเข้าฟาร์มมาเมื่อต้นเดือนเมษายนนะครับก็ประมาณสักสิบหก สิบเจ็ดเซนนะครับเล็กมากๆนะครับเล็กมากๆก็เดือนครึ่งเนี่ยโตขึ้นมาเกือบ หกเจ็ด เซนเลยนะครับ หกเจ็ด เซนเลยแล้วก็เลี้ยงอยู่ในอ่างไฟเบอร์นะครับส่วนตัวนี้นะครับสวยเลยนะครับตัวนี้เนียนมากๆเลยเป็นดอยกิลินนะครับเป็นดอยกิลินดราก้อนไดมอนด์นะครับดราก้อนไดมอนด์สวยเลยครับตัวนี้อาจจะเล็กหน่อยนะครับอาจจะเล็กหน่อยมาถึงตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ฉีกแนวเลยนะครับเป็นปลาที่แบบคุณภาพนี้นะครับ ถือว่า special สุดๆนะครับอ้วนเลยนะอ้วนขนาดเลี้ยงแบบในอ่างไฟเบอร์นะครับอ่างไฟเบอร์ยังอ้วนเลยตัวนี้ก็ประมาณยี่สิบสี่เซนนะครับยี่สิบสี่เซนก็เป็นดอยเกล็ดใหญ่นะครับมีกิลินสอดแทรกเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนอ่าเดี๋ยวจะหาตัว special อีกหนึ่งตัวนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับโอ้ตัวนี้ครับสีแปลกมาก อ่าตัวนี้เป็นสีนาคนะครับสีนาคเป็นดอยเกล็ดใหญ่สีนาคครับตัวนี้หุ่นดีมากๆนะครับหุ่นดีมากๆคำว่าสีนาคก็คือสีทองแดงนะครับสีทองแดงตัวนี้น่าจะประมาณยี่สิบห้าเซนส่วนรอยเนี่ยมันรอยเกล็ด หลุดนะครับมันถลอกออกไปนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นมานะครับภายในระยะเวลาประมาณสักสอง สองสัปดาห์นะครับก็ขึ้นมาเต็มตัวนี้ก็เป็นสีนาคนะครับก็จะมีทั้งสีทองสีเงินสีนาคนะครับแล้วก็สีใบไม้สีพาสเทลนะครับสีแพลตินัมนะครับหลากหลายนะครับหลากหลายมากก็มีประมาณยี่สิบห้าตัวนะครับจะใช้วิธีการปลาเลือกคนนะครับก็จะเอาปลานะครับแพ็คแล้วก็ใส่ number ไว้นะครับแล้วก็จับฉลากผู้ที่จะได้ครอบครองปลาตัวนั้นๆนะครับเรามีประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าตัวนะครับเดี๋ยวเราก็จะคัดตัวดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้ร่วมเล่นกิจกรรมในครั้งนี้กันนะครับก็อยากจะแบ่งปันปลาดีๆนะครับสู่มือนักเลี้ยงนะครับแบบราคาที่จับต้องได้แล้วก็ยังมีเงินรางวัลให้ด้วยนะครับเงินรางวัลในครั้งนี้ลุงก็จะให้ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับสำหรับใครที่ชนะเลิศในการเลี้ยงปลาคาราโอเกะหรือว่าดราก้อนไดมอนด์ในครั้งนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวลุงจะแจ้งเร็วๆนี้นะครับหลังจากที่คลิปนี้ on แล้วนะครับลุงก็จะแจ้งกำหนดการในวันทำกิจกรรมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ไม่สะดวกเข้ามาในฟาร์มของเรานะครับเราก็จะทำแบบออนไลน์นะครับแบบ real time จะไลฟ์สดให้ในทุกคนได้รับชมนะครับว่าใครได้ปลาตัวไหนนะครับก็ประมาณ ยี่ สิบถึงยี่สิบห้า ตัวนะครับเดี๋ยวลุงนินูก็จะแจ้งกำหนดการกันอีกต่อไปนะครับเดี๋ยวลุงนินูก็จะแยกปลาแล้วก็ถ่ายแบบตัวเด็ดๆนะครับให้ทุกคนได้รับชมแบบชัดๆนะครับว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับก็สำหรับปลาชุดนี้นะครับนอกจากเป็นชุดดอยเกล็ดใหญ่กินลินแล้วนะครับก็จะมีเป็นปลาที่มีกินลินนะครับแต่เป็นปลาเกล็ดปกตินะครับอันนี้ก็เป็นของมารูเซนโคบายาชิเหมือนกันนะครับก็มีความหลากหลายนะครับในแต่ละวาไรตี้อันนี้ก็จะมีความเป็นกินลินแบบละเอียดยิบยิบยับยับเลยนะครับชุดนี้นะครับมีถึงสิบสามตัวนะครับสิบสามตัวรวมกับชุดดอยเกล็ดกิรินใหญ่ก็อีกยี่สิบสามตัวนะครับก็รวมแล้วก็เป็นสามสิบ สามสิบหกตัวนะครับสามสิบหกตัวก็จะแบ่งเป็นสองคลาสนะครับเป็นปลาดอยเกล็ดกิรินใหญ่กับเป็นปลากินลินปกตินะครับเป็นปลาเกล็ดปกตินี้อีกสิบสามตัวนะครับอ่าก็จะเป็นปลาที่มีความ special นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบช็อกโกแลตนะครับเป็นกินลินนะครับกินลินสีช็อกโกแลตหุ่นสวยมากๆเลยนะครับหัวสวยด้วย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลืองทองนะครับคล้ายๆอ่าคาราชิกินลินนะครับเกล็ดหลุดไปนิดนึงนะครับเกล็ดหลุดไปนิดนึงอ่าเดี๋ยวก็สมบูรณ์นะครับส่วนพวกนี้นะครับก็จะเป็นกินลินเกล็ดเพชรนะครับสีดำกินลินเกล็ดเพชรสีดำเป็นปลาตระกูลมัตสึคาวะบาเกะนะครับหรือว่าถ้าเทียบกับของไดนิชิก็จะเป็นพวกอ่า Black Diamond นะครับลูก Black ซุดอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็สวยว่าสวยนะครับหุ่นอวบอ้วนนะครับแล้วก็ล่ำดีด้วยเป็นปลากินลินสีดำนะครับปลายคีบสีขาวนะครับส่วนตัวอื่นๆนะครับตัวนี้ก็สวยเลยนะครับเป็นกินลินที่มีความ special เลยนะครับตัวนี้สวยเลยเป็นกินลินคล้ายๆกินลินคาราชิกอยนะครับชุดนี้ลุงนินูการันตีนะครับว่าเลือกตัวไหนก็ได้นะครับส่วนตัวนี้อาจจะดูสีพาสเทลหน่อยอ่าออกเป็นสีโซล่ากอยนะครับแต่ก็มีความเป็นกินลินระยิบระยับอยู่เช่นกันนะครับอ่าพวกนี้ก็จะเป็นออกโซล่ากอยก็ สีก็จะมีความ แตกต่างกันออกไปนะครับตัวนี้ก็จะออกเป็นลายๆคล้ายๆโอชิบะชิโคเละนะครับมีความ special ทุกตัวนะครับปลาชุดนี้ลุงนินูการันตีเลยนะครับว่าเลี้ยงได้ทุกตัวเดี๋ยวลุงนินูจะแจ้ง วันเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราจะเริ่มกิจกรรมกันเมื่อไหร่นะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับลุงก็จะแจ้งทางสามแพลตฟอร์มนะครับใน ไลน์ Official นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า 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 นะครับแล้วก็ทาง Facebook นะครับนินูแฟนพันธ์แท้นะครับรวมถึงช่องทาง YouTube Channel นะครับกูรูปลาคาร์ฟนะครับกูรูปลาคาร์ฟแล้วก็ Shorts ของเรานะครับก็จะทำให้เพื่อนๆได้รับชมเป็นระยะระยะนะครับแจ้งกำหนดการต่างๆนะครับตามแพลตฟอร์มที่ลุงนินูแจ้งมานี้นะครับอ่าก็เป็นปลาที่ลุงนินูการันตีนะครับว่าชุดนี้สวยเลยนะครับสวยเลยเพราะว่าเราเน้นนะครับเน้นย้ำแล้วย้ำอีกว่าอยากได้ปลาที่มีความ special นะครับเพื่อที่จะมาแบ่งปันให้กับนักเลี้ยงในเมืองไทยได้เข้าถึงปลาสวยคุณภาพสูงกันนะครับในราคาที่จับต้องได้แถมมีเงินรางวัลให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีฝีมือมีความเอาใจใส่นะครับเลี้ยงดูน้องอย่างดีนะครับเราก็เอากลับมาประกวดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากผ่านไปแล้วสี่เดือนนะครับเราให้ระยะเวลาในการเลี้ยงสี่เดือนปลาที่กลับเข้ามาประกวดหรือว่าเข้ามาแข่งขันนะครับก็น่าจะมีขนาดประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับถ้าเกิดใครชอบใครสนใจนะก็ฝากติดตามกิจกรรมเล็กๆของลุงนินูด้วยนะครับกับมารูเซนโคบายาชินะครับซุปเปอร์คาวาริกอยนะครับเป็นปลาดราก้อนไดมอนด์แล้วก็เป็นปลาเกล็ดกินลินนะครับสี special ต่างๆนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงนินูก็พาทุกคนมารับชมปลากิจกรรมแข่งเลี้ยงกับลุงนินูนะครับเป็นปลาจากมารูเซนโคบายาชินะครับเป็นปลาดอยเกล็ดใหญ่ที่เรียกว่าดราก้อนไดมอนด์นะครับแล้วก็เป็นปลาเกล็ดกินลินนะครับกินลินเกล็ดเพชรสีแตกต่างกันไปนะครับสีดำสีช็อกโกแลตสีทองและก็สีโซล่ากอยนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ซึ่งลุงนินูจัดเป็นครั้งแรกนะครับเพื่อที่จะตอบแทนเพื่อนสมาชิกนะครับแล้วก็ได้ให้เพื่อนๆสมาชิกหรือว่าคนที่สนใจปลาคาร์ฟมีโอกาสได้เข้าถึงปลาวาไรตี้ที่หายากๆแล้วก็มีความ special สุดๆนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์ให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะครับฝากกด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงนินูทำออกมาด้วยนะครับวันนี้ลุงนินูกับปลาสวยๆในชุดนี้ก็ลาทุกคนไปในเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ